สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำเหรียญหยดน้ำนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะครับ ปี 2535 มาให้ชมกันครับ เหรียญก็ มีเหลือบลุ้ง ทั้งองค์เลยนะฮะทั้งเหรียญเลย เนี่ยครับ แต่ว่าก็ด้านล่างเหมือนกับจะสึกๆไปหน่อยนะฮะ เป็นเหรียญไม่ได้ใช้นะฮะแต่ว่าเก็บ อยู่รวมกัน จำนวนมากๆครับ ด้านหลังก็จะเขียนนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิง 2535 นะฮะ ก็เหรียญตึงนะฮะ ขอบหนาแล้วก็ เรียบครับ แล้วก็มีตัวหนังสือเขียน ขอบเหรียญนะฮะ ด้านขวามือองค์พระครับ ด้านล่าง ซ้ายมือองค์พระครับ ดูขอบตัดนะฮะ เป็นเหรียญปั๊มออกมาทั้งอันนะครับ ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหยดน้ำนะฮะหลวงพ่อวัดไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ปี 2535 ครับ ก็ นำมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกันนะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราโพสต์ในแต่ละวันทุกๆวันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้ที่กดติดตาม และรับชมคลิปของช่องพระเครื่องไทยของเรานะฮะ ทุกๆคนเลยครับ ขอบคุณจากใจครับ